อุตสาหกรรมโตไปเบี้ยใหม่แบบ weighted average เนี่ยจะอยู่ที่ 17% นะครับในขณะที่ของเราเนี่ยอยู่ที่ 36% นะเราก็ประมาณ 2 เท่า 3 กลยุทธ์หลักที่ เราวางเอาไว้นะครับสิ่งเราจะเน้นนะครับสิ่งแรกเลยคือเรื่องของลูกค้านะครับสิ่งที่ พรูเด็นเชียล อยากจะเป็นเนี่ยก็คือเราตั้งใจว่าในแง่ของลูกค้าเนี่ยเราอยากจะเป็นที่หนึ่งในการดูแลลูกค้าของเราเราอยากจะเป็นที่หนึ่งในการที่เราจะหา สินค้าดีๆมาให้ลูกค้าของเรานะครับอันที่2คือเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากให้วัฒนธรรมองค์กรของเราเนี่ยเน้นเรื่องบุคลากรเน้นเรื่องบุคลากรของเราเนี่ยที่มีความเข้าใจในการที่จะไปแก้ปัญหาให้กับลูกค้าเอาปัญหาของลูกค้าเป็นที่ตั้งว่าปัญหาของลูกค้ามีแล้วเราต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาไม่มีเรื่องของแผนกไม่มีเรื่องของฝ่ายทุกคนมองไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็มีความเป็นเขาเรียกว่า entrepreneurship ทั้งในแง่เรื่องของความคิดที่เอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้เอาความหลากหลายต่างๆเข้ามาใช้แต่ก็ถึงหมายถึงรวมถึงความรู้สึกรับผิดชอบในการที่จะผลักดันองค์กรของตนเองเนี่ยเปรียบเสมือนกับธุรกิจของตนเองนะครับแล้วก็ตัวที่3เนี่ยก็คือในเรื่องของตัว corporate profit หรือ corporate outcome นะครับว่าผลลัพธ์ขององค์กรหรือวิธีการทำงานขององค์กรเนี่ยเราต้องเน้นความเข้มแข็งทางการเงินนะครับองค์กรที่จะสามารถดูแลลูกค้าและดูแลสังคมได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยต้องเป็นองค์กรที่ มีธุรกิจที่ต่อเนื่องแล้วก็สร้างผลกำไรที่ดีนะครับเราจะได้ มี facility ต่างๆเนี่ยกลับมาดูแลลูกค้าของเรากลับมาดูแลสังคมให้ดียิ่งขึ้นครับ แล้วก็จากสิ่งที่เราเห็นเนี่ย วันนี้เรารู้สึกว่าในทุกครอบครัวนะครับความหลากหลายของครอบครัวเนี่ยมีแน่นอนแต่ในครอบครัวจะมีคนที่สำคัญที่มักจะเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว เรากำลังจะออกแคมเปญแบรนด์แคมเปญซึ่งเราจะโฟกัสเรื่องการดูแล เสาหลักของครอบครัวนั้นซึ่งเสาหลักของครอบครัวตรงนี้เราเรียกว่า The Bag วันนี้เรามาอันดับ 6 แล้ว Prudential ในทุกตลาดเนี่ยเราต้องการขึ้นเป็น top 3 นะครับยังไงเราก็อยากขึ้นเป็น top 3 แต่ว่าการที่จะขึ้นเป็น top 3 เนี่ย คงต้องมาดูกลยุทธ์ในการที่เราจะเติบโตว่าเราต้องเติบโตอีกกี่เท่าซึ่งต้องบอกว่าการจะเป็น top 3 เนี่ย ยังต้องเติบโตอีกเยอะมากนะครับฉะนั้นมันคงไม่ได้เกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีข้างหน้านะครับปีนี้ตลาดร้อนแรงนะฮะทุกคนแข่ง ศีลเสมอกันมาก ดังนั้นยังคาดหวังก็ต้องบอกว่าถ้าทำได้เราก็คงอยากจะไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราสามารถขึ้นเป็นอันดับ 5 ได้เราก็อยากเชื่อว่าเรื่องดิจิทัลเราจะ maintain ความเป็นที่ 1 ได้นะครับ Bancassurance วันนี้เราเป็น top 3 นะครับ เราคิดว่าเรามีโอกาสอาจจะขึ้น top 2 ได้ก็ฝากพี่ๆติดตามแล้วกันเพราะว่าเราคงมีสินค้าหมัดเด็ดที่จะต้องออกมาอีกนะครับในเร็วๆนี้